ข้าวหมากดอกอัญชัน แล้วก็มีหมก หมกตับปลาอันปลาช่อนจ้า อันนี้ส้มผักแล้วก็มีปลาร้าบอง ของดีสีฐานสามค่ะ อันนี้ไข่ไข่เค็มมันเอเกลือไอโอดีนค่ะ ของชุมชนค่ะพี่
อืม เป็นชุมชนเนาะ
อ่าของชุมชนค่ะ ปลาช่อนค่ะ หมกไส้ปลาช่อนค่ะกำลังจะไปถวายพระด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวถ้า
ที่สวยนะคะ อยู่ที่สถูปนะคะ เราก็จะพาท่านไป เสร็จแล้วเราก็จะพาเดินรอบวัดนะคะ ก็จะไปดูต้นคิงคาว แล้วก็ไปดูบริเวณในวัดจอมศรีบ้านศรีฐาน ก่อนอื่นดิฉันขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันนางนิตยาขันโพน้อยนะคะ เป็นประธานชุมชนศรีฐานสี่นะคะ แล้วก็ อยู่ในโครงการสสสใช่ไหมคะอาจารย์ก็มาเกือบ เจ็ดแปดปีแล้วนะคะ เราก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะเรานะคะ บ้านสีฐานของเราแต่ก่อนนะคะ เขาจะเรียกสีฐานนะคะ หรือสีฐานนะคะ สีฐานสังเกตได้ว่าตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดที่สูงสุดนะคะ จะเป็นสี่มุมนะคะของจุดสีฐานนะคะ แล้วก็จะเป็นเมืองเก่านะคะ ซึ่งจุดของเรานี้สังเกตได้ว่ามันจะถ้าขึ้นไปตรงหอระฆังเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือจุดเด่นนะคะ เราจะมองเห็นนะคะ ทัศนียภาพของเมืองขอนแก่นได้สวยงามมากนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ วัดจอมศรีของเรานะคะ เป็นเมืองโบราณนะคะ สมัย สองพัน ปีนะคะ เป็นรุ่นธราวดีนะคะ ซึ่งจะได้พาทุกท่านนะคะ กราบไหว้หลวงปู่ยากูจัดก่อนนะคะ สีฐานของเรานะคะ ก็จะแบ่งเป็นสี่ชุมชนนะคะ ชุมชนหนึ่งก็จะเป็นสีฐานหนึ่งนะคะ ซึ่งจะอยู่ทางทิศใต้ของ ด้านฝั่งหนองบอนนะคะ แล้วก็หนองยาวนะคะ ส่วนชุมชนสีฐานสี่นะคะ ก็จะอยู่ติดถนนศรีจันทร์นะคะ เลียบถนนศรีจันทร์นะคะ ไปจรด ถนนสันติสุขไปทางบ้านคำไฮนะคะ ส่วนสีฐานสามนะคะ ก็จะข้ามถนนฝั่งศรีจันทร์นะคะ ไปทางเซเว่น เห็นเซเว่นไหมคะ ค่ะ ก็จะขึ้นไปจรดถนนมะลิวันนะคะ จนจรด ทางติด บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ ก็จะเป็นเลียบไปก็จะเป็นของสีฐานสามนะคะ ซึ่งสีฐานสามนะคะ ก็ จะเป็นชุมชนที่ขึ้นใหม่นะคะ รองจากสีฐานสี่นะคะ ซึ่งจะเป็นพลเมืองส่วนมากก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะคะ มากกว่าแต่เราก็ช่วยกันนะคะ ดูแลนะคะ ทางวัดจอมศรีของเรา ส่วนสีฐานสองนะคะ ก็จะอยู่ทาง ฝั่ง ฝั่งโรงเรียนบ้านสีฐานนะคะ ติดติดใกล้ๆ บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็เลือกเอเลียบไปถนนมะลิวันนะคะ ไปจรดสามเหลี่ยม ก็จะเป็นสีฐานสองนะคะ ซึ่งสีฐานสองจะเป็นที่ตั้งของโรงเรียนเทศบาลบ้านสีฐานนะคะ แล้วก็จะมีบ่อน้ำสร้างเก่าแก่นะคะ ที่ผุดขึ้นมาโดยตามธรรมชาติ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอย่างหนึ่งว่าเป็นบ่อพญานาคนะคะ ซึ่งมีประธานยุทธนะคะ เป็นผู้ดูแลชุมชนศรีฐานสองนะคะ ส่วนแม่ปิยพรบัวขาวก็จะเป็นผู้ดูแลชุมชนศรีฐานสาม ก็จะมีอีกชุมชนหนึ่งก็คือชุมชนศรีฐานหนึ่งซึ่งเป็นคุณพ่อสมเกียรติจันโสมนะคะ ท่านเจ้าอาวาสวัดจอมศรีเจ้าอาวาสค่ะ อันนี้ก็คือเจ้าอาวาสวัดจอมศรีบ้านศรีฐานนะคะ พระมหาณัฐกิจศรีอนาลโทด็อกเตอร์นะคะซึ่งเป็นเจ้าอาวาส ทำไมรอแท้วันนี้ เราก็จะพานะคะนมัสการหลวงปู่ยาคูจัดก่อนนะคะ สวัสดีนักท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่านี่ก็คือศาลหลวงปู่ยาคูจัดนะคะ ซึ่งนะคะศาลหลวงปู่ยาคูจัดนะคะ ซึ่งชาวบ้านศรีฐานนะคะเคารพมากนะคะ เพราะว่าท่านจะเป็นนะคะหินหินเก่าแก่นะคะ สังเกตได้ไหมได้นะคะ อ่าท่านจะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่ชุมชนศรีฐานสี่หรือศรีฐานของเราทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าใครจะไปสอบนะคะ หรือว่าใครจะไปทำงานไปต่างประเทศนะคะ ก็จะมาขอท่าน ถ้าได้รับความสำเร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็จะมารำหรือว่ามาถวาย บางทีก็มาถวายภาพแลน บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจเนาะภาพแลนก็คือภาพแลนก็คือจอหนังเฮ้านะคะสังเกตได้ว่าเห็นบ่ค่ะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเฮ้าเพิ่นก็สิมี
ภาพแลน
หนังกลางแปลงไว้ตลอดนะคะ
ภาษาโบราณ
ถ้าผู้ใดประสบความสำเร็จนะคะ
ภาพแลน
เพิ่นก็จะเอาภาพแลนนะคะมาฉายให้หลวงปู่เฮ้านะคะ ซึ่งนะคะไม่ว่างาน งานเอ่อ ของศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ ชุมนุมเทวดา ชาวชุมชนศรีฐานเราศรีฐานสี่นะคะ ก็เป็นผู้อัญเชิญท่านนะคะไปที่ เทศบาลนครขอนแก่นนะคะ ซึ่งนำไปท่านไปให้กราบไหว้ทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะนี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ คือหลวงปู่ยาคูจัดของเรานะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะยาคู สมัยก่อนท่านอาจจะเป็นเป็นพระเนาะเป็นพระแล้วก็เป็นยาเอ่อเป็นยายากู้ใช่ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ ก็อยากให้วันนี้นะคะเป็นวันดีนะคะที่ได้มาเยี่ยมชมนะคะ วัดจอมศรีของเรานะคะ เป็นเมืองเก่าอยากให้ทุกท่านนักท่องเที่ยวของเรานะคะ ขอพรนะคะ วันนี้นะคะ ผู้ชายมีไหมคะลูกๆ ลูกๆมีไม่ขีดไหมคะ
No smoking.
ท่านชมนะคะใบเสมานะคะที่สวยมากเลยนะคะ เพราะว่าจะขุดพบเสมานะคะที่แบบสวยมากแล้วก็สมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์แบบนะคะ เราจะพาท่านชมเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะนะคะก็จะเป็นสถูปนะคะที่เก็บใบเสมานะคะ เป็นเป็นหม้อน้ำนะคะโบราณ ดูได้นะคะก็จะเป็นลักษณะ ตรงนี้นะคะจะเหมือนหม้อนะคะสมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ ค่ะแล้ว ก็จะมีแต่ละแผ่นนะคะก็จะคล้ายๆกันทุกแผ่นเลยนะคะ นี่นะคะความสมบูรณ์แบบของสมัยโบราณนะคะก็จะเป็นความสมบูรณ์นะคะความสมบูรณ์นะคะสมัยนั้นนะคะ ความสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์นะคะของชาว
อันนี้ใช่ใบเสมาสีชมพูหรือเปล่าคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะตัวนี้จะเป็นปากกฐินนะคะเพื่อนมาทอดกฐินแล้วท่านก็มาเปิดนะคะ ตรงมณฑปของเรานะคะซึ่งเราก่อสร้างนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ด้วย เป็นหน้าเก่าแก่ ค่ะ ออกมาแล้วค่ะที่ก่อน เข้ามาแล้วสังเกตบริเวณหน้าใกล้ๆหอระฆัง ชี้ไปคอยดูก็ได้นะคะ ใหญ่ครึ่งใช่ไหม อยากให้นักท่องเที่ยวนะคะสังเกตนะคะว่าองค์องค์ไหนที่แตกต่างนะคะ ที่ไม่เหมือนนะคะ บอกว่าองค์องค์นี้นะคะ องค์ที่หนึ่งแถวแถวกลางนะคะ เหตุผลเพราะอะไรคะ ซึ่งนะคะมีแรงศรัทธาแล้วก็ช่วยกันนะคะก่อสร้างนะคะขึ้นแบบว่า ได้ประมาณเจ็ดปีแล้วนะคะ ค่ะ จะเป็นพระพุทธนะคะ เป็นพระพุทธนะคะสาราจันทร์นะคะทิพคุณนะคะ ท่านก็จะประทานพรให้เราอันนี้ก็ขอพรได้เลยนะคะ ท่านจะประทานพรให้เรานะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าเข้ามาในในเนี่ย ในเมืองหรือว่าในเขตธรรมสังเวชไอ้ก็ไปไหว้หลวงพ่อจะมีหลวงพ่อทันใจนะคะหลวงพ่อทันใจนี่เราก็ขอพรได้อีกนะคะ ช้างใหญ่ช้างตัวนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเขาทำอะไรเวสสันดรเข้าเมืองนะคะช้างของเราใหญ่ที่สุดในจังหวัดขอนแก่นนะคะมีที่นี่ที่เดียวนะคะขอเรียนเชิญชมเลยนะคะ ไปเข้าไปก่อน มีด่านด้วยใช่ไหม